มาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นการสอนถักเสื้อแบบที่ ยี่สิบสอง คลิปที่ สอง นั่นเองค่ะ ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการสอนต่อดอกนะคะ แล้วก็คำนวณ ขนาดของอกนะคะ ว่าเราจะต้องใช้ทั้งหมดกี่ดอกนะคะะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปดูวิธีการต่อดอกแล้วก็การคำนวณได้เลยค่ะ
ทีนี้มาดูวิธีการต่อกันนะคะ ดอกที่สองนะคะ พอเราถักมาได้สักนะคะสักระยะหนึ่งนะคะ สักประมาณสักสิบ สิบดอกนะคะ เราก็จะมาทำการต่อนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกกันไปนะคะ เราจะทำการต่อทั้งหมด สาม ช่อง หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ วิธีการนะคะ พอเราถักมาเรื่อยๆ สมมุตินะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โซ่ห้านะคะ แล้วก็ พอหนึ่งคอ แล้วก็รูดแบบนี้นะคะ พอหนึ่งคอแบบนี้แล้วก็รวบห่วงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการโซ่สอง หนึ่ง สอง แล้วก็หยิบชิ้นงานอีกชิ้นหนึ่งนะคะ แนบกัน เอาด้านที่ เอาด้านในเนี่ยแนบกันอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็นะคะ ต่อเลยนะคะ เกี่ยวแล้วก็ต่อนะคะ เสร็จแล้วก็โซ่สอง นะคะ แล้วก็มาถึงฝั่งนี้ก็ทำเหมือนเดิม พอหนึ่งคอ แล้วก็รูดแค่สองห่วงแล้วก็พันหัวเข็ม พอหนึ่งคอ รูดแค่สองห่วง พันหัวเข็ม แทง พอหนึ่งคอ รูดแค่สองห่วง เสร็จแล้วค่อยรวบทีเดียวนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็โซ่สอง หนึ่ง สอง แล้วก็นะคะ ไปเกี่ยวกับ ห่วงด้านหลังที่เราจะต่อนะคะ อันนี้เป็นต่อห่วงที่สองแล้วนะคะ แล้วก็โซ่สองนะคะ กลับมาเหมือนเดิมนะคะ ทำเหมือนเดิม ปึ๊บ พอหนึ่งคอแทงแล้วก็ดึงรูดสองห่วงพอนะคะ แล้วก็อันนี้ครั้งที่สามนะคะ แล้วเราค่อยรวบทีเดียวนะคะ แล้วก็โซ่สองนะคะ เสร็จแล้วก็ไปต่อ อีกด้านหลังนะคะ เกี่ยวนะคะ แล้วก็โซ่สอง แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ดึงลวดรวบห่วงนะคะแล้วก็โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ยเราได้สามอันแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ ไปต่อนะคะ อันนี้ไม่ต้องเกี่ยวกับด้านหลังแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็รวบห่วง เสร็จแล้วก็โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถึงจุดสุดท้ายแล้วก็ปิดงานได้เลยนะคะ ปิดแบบนี้นะคะ แล้วก็ล็อก อ่า นะคะ ก็เป็นอันว่า เสร็จสมบูรณ์นี่นะคะ ก็คือจะได้ต่อสอง สองดอกนะคะ อืม นะคะ ทีนี้นะคะ พอดอกถัดมานะคะ เราก็จะทำคล้ายๆกันนะคะ แต่มันจะมีความแตกต่างกัน เราต้องเว้นช่วงระยะนี้กับฝั่งนี้ให้มันเท่ากัน ก็คือเราจะเว้น เราจะนับจากดอกนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ เราจะให้มันเหลืออยู่เจ็ดดอกนะคะ ฝั่งนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ฉะนั้นแล้วนะคะเราก็จะต่อจากจุดนี้ หนึ่ง สอง สาม เนี่ยนะคะก็คือด้านฝั่งบนและก็ล่างตรงนี้นะคะ นับตรงกลีบให้มันเหลือเจ็ดนะคะอ่ะแล้วก็ทำมาเรื่อยๆเลยนะคะ วิธีการต่อก็ง่ายๆนะคะทำเหมือนเดิมเลยนะคะ พอเราทำมาถึงดอกที่เราจะต่อแล้วนะคะ ก็โซ่สองนะคะ ตรงนี้แล้วก็โซ่สองนะคะ เหมือนเดิม หยิบชิ้นงานขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราจะหยิบชิ้นงานขึ้นมา แล้วก็หงายขึ้นมาอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็นับนับตรงนี้เลยค่ะ นับตรงด้านหงายนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ แล้วก็ต่อตรงนี้นะคะ แล้วก็ต่อเลยนะ แล้วก็โซ่สองนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ พอหนึ่งคอแล้วก็ปลดแค่สองห่วงนะคะ ทำเหมือนเดิม แล้วก็รวบห่วงนะคะ เสร็จแล้วก็โซ่สอง แล้วก็ไปเกี่ยวอีกด้านหลัง โซ่สอง แล้วก็กลับมาด้านหน้า ทำแบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็โซ่สองนะคะ แล้วก็ไปเกี่ยวกับด้านหลังแบบนี้นะคะ ปึ๊บ โซ่สองนะคะ มันก็จะได้สามครั้ง หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ทำไปปกติเลยนะคะ แบบนี้ แล้วก็โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปึ๊บ สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม แล้วก็รวบนะคะ แล้วก็โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ปิดงานได้เลย ปึ๊บ แบบนี้นะคะ นี่ ก็เป็นอันว่านะคะ เสร็จ นี่ก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่านะคะ แต่ละช่องด้านล่างนะคะ มันก็จะเหลือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ ข้างล่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ ดอกต่อไปก็จะเว้นระยะเหมือนกันนะคะ พอเรามาต่อตรงนี้เราก็นับตรงนี้มา นับฝั่งนี้มาให้มันได้ครบทั้งเจ็ดนะคะ มันก็จะได้ที่เท่ากันนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ต่อต่อให้มันเป็นตัวเสื้อนะคะ เราจะเอาความกว้างแค่ไหนนะคะ หมายถึงว่าเราเราวัดเราวัดดอกหนึ่งนะคะ ดอกหนึ่งตรงนี้นะคะ ความกว้างระหว่างตรงนี้นะคะ วัดเข้ามาสมมุติว่าได้ สองจุดห้า อย่างเงี้ยนะคะ เราก็เอา สองจุดห้า นะคะ ไป อ่า หน้าอกเราเท่าไหร่นะคะ อกเราเท่าไหร่ อกเราสาม สามสิบสี่ อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เอา สองจุดห้า ไป ไป หาร สามสิบสี่ ว่ามันจะได้กี่ดอกนะคะ ก็จะทำจำนวนดอก เท่านั้นนะคะ แล้วก็เราก็จะมาต่อเป็นตัวกันนะคะอ่ะทำไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูวิธีการต่อๆไปค่ะ
คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า